อืมอยากได้รถคันไหนนะ พ่อค้าขายอะไรบ้างครับเนี่ย
มีพวกปิดไฟฟ้าด้วยครับ
ป๊อปอิดไฟฟ้า เท่าไหร่ครับเนี่ย
สอง
สอง สองร้อยโอเคสองร้อยก็ได้ครับ ขอซื้อหน่อยนะ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย อืม Pop It สองร้อยเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์โอ้ขอเอาวางตังค์ไว้ก่อนนะ
นั้นสิ
ขอวางตังค์ไว้ก่อนนะ
หนึ่งสอง
เท่าไหร่นะครับ
ไม่แพงครับ
เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งสองสาม
สามร้อยเหรอ
หนึ่งสองสาม
สามอะไรสามร้อย โอเค มาเนี่ยนับไปแล้วหนึ่งสองสาม
หมดยัง หมดยัง
ยังอ่ะ อยากเล่นมากเลยอะครับ อืม
ยังอยู่ในกระเป๋าอีกเหรอ
นี่ไงวางไว้ตรงนี้ไง นี่ไงตังค์ป๊าป๊านี่ไง จะไม่มีตังค์ซื้อแล้วเนี่ย ซื้อไปเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โหซื้อพ่อค้ามาตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ย ตังค์ยังไม่มีแล้วนะ โอ้ Pop It น่าเล่นจังแล้วเล่นยังไงอะ อืมเสียหรือยัง
ยังเลย
พ่อค้าขายของพังหรือเปล่าครับ
ไม่
ไม่พังใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใส่ทาน
อ๋อยังไม่ได้ใส่ทาน อืม พ่อค้าเปิดร้านมานานยังครับ
นานนะครับ
พ่อค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
น้องฟูจิครับ
น้องฟูจิเหรอ
Oh, you're so funny.
เฮ้ตังก็จะหมดยังเนี่ย
ยัง
อันนี้คือขายหรือว่าขายตังค์ด้วยหรือว่าให้ตังค์ลูกค้าเนี่ยมาเยอะแยะเลย
ก็ใช่ไง
โอเคกลัวลูกค้าไม่มีตังค์ซื้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ ต่อไปพ่อค้าอยากได้รถ อะไรนะรถ มีรถแยกไหมครับ แยกคันสีเหลืองๆอะอยากได้อะ
จะข้างไหน
ไม่รู้มีหรือเปล่ารถแยกที่มันคล้ายๆรถแมคโครอะมีหรือเปล่านะ โอ้โห
รถต่อดิน
รถรถเจาะดินให้เจาะยังไง อ๋อเจาะอย่างนี้ อ๋อเจาะอย่างนี้เจาะจึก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 เงี้ยเหรอ
อย่างนี้ได้ด้วยทำอย่างนี้ได้ด้วยนี่
ทำยังไงอะครับ
นี่
มันถอดได้
โทรได้ด้วยโทรทำอย่างนี้ได้
อ๋อเจาะอย่างนั้นเหรอ โอเค แล้วนี่ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย เนี่ยเตรียมตังค์ไว้แล้วเนี่ย
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
No.
โอ้โหหนึ่งพันเลยเหรอโอเคหนึ่งพันก็หนึ่งพัน
ใช่ค่ะ
สมมติว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งพันแล้วกันนะ เอาสีแดงหรือสีเหลืองดีครับเหรียญ
แค่อย่างอันเดียว
อันเดียวขอบคุณนะครับ เอามาส่งให้ลูกค้าด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้ว
วางไว้ตรงไหนนะ วางไว้ตรงนี้กันนะโอ้โหดู โอ้โหดูสิ เพื่อนๆดูพ่อค้าฟูจิขายให้ตั้งหนึ่งพันเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาไปแยกที่บ้านเราแล้วแหละว่าตรงไหนที่ ต้องแยกบ้างอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยไปนะ ดูนี่เราซื้อมาเยอะมากเลยนะมี super truck รถขนรถแล้วก็รถ แยกมี Pop It ด้วยครับ และที่สำคัญนี่คือเรือดำน้ำ โอ้โหเรือดำน้ำและนี่คือนาฬิกาของอะไรอ่ะ ของอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ราคาสองบาทเหรอ ราคาเท่าไหร่ เล่นยังไงครับโอ้ยมันเด้งมาด้วย เด้งมาด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ไหนลองลองสิลองสิ อ้าว
เอ้ย
ไหนลองดูลองดู
นี่ก่อน
แล้วใส่ยังไง แล้วใส่อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วกดลงก่อนป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไอ้นี่อ่ะกดลงก่อนให้มันเสมอกันแล้วก็ยิง
เอ้ยอยาก
ยิงได้ยัง แล้วกดสิ
เออ
มันไม่เสมอกันเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรออ่ะลองลองที่ลองที่
พอแล้ว ไม่ไม่
<laughs> จะยิงยากนิดนึงเลย โอ้ย มาถึงนี่เลย น่าเล่นจังมันมีรูปอะไรบ้างครับเนี่ย
ซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่ โอเคต่อไปลูกค้าจะซื้อของแล้วนะ อยากซื้อของอะไรที่แบบว่า <coughs> มันมีไฟข้างในอ่ะ อะไรบ้างนะในของเล่นทั้งหมดเนี่ยที่มันมีไฟบ้างอ่ะ ที่มันสามารถมีไฟแสงสว่างได้ด้วยอ่ะ อันนี้มีไฟเหรอ ใช่เปล่ามันมีไฟยังไงครับโชว์สิโชว์สิ
ใช่
โอ้ยต้องเคลี้ยงอย่างนี้เลยเหรอ
นี่
ไหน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  ไหนไหนมีไฟป่ะ โอ้มีไฟจริงๆด้วยครับ โอ้ไปไหนอะ
มีดาบ
ฮะ
มีดาบด้วย
มีดาบด้วย อ่ะโอเค ไปหาดาบมาสิ รอดูนะครับเพื่อนๆว่าเขาจะมีดาบอะไร ดาบมันมีไฟด้วยเหรอ แต่ตอนนี้เรามาดูของเล่นก่อนดีกว่าเราซื้อมาตั้งเยอะแล้ว ดู อันนี้อะไรเนี่ยเด้งดึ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 ง อันนี้ซื้อมา สองบาท พ่อค้าขายให้สองบาทครับ นี่ สองบาท มีเรือดำน้ำก็มี นี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับ พ่อค้าขาย นี่ เพื่อนๆรู้จักหรือเปล่า อันนี้มันเป็นลาโต้แต่ลาโต้รุ่นนี้มันมีไฟด้วยนะ นี่ แต่ว่าตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวเราดูกัน อันนี้ไม่เห็น แต่ถ้าตอนคืนมันจะมีไฟ อันนี้มัน
มีนี่ด้วยครับ
ตอนกลางวันแล้วไม่ค่อยมี ไหน
โยโย่โยโย่
อะไรนะ
ลายลาโล
โยโย่โยโย่เหรอ
โยนั่นแหละ
โยโย่
โยโย่นั่นแหละครับ
เล่นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวหมุนนี่ก่อน
เอาหมุนหมุนหมุน ติ้ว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  ฟูจิเล่นเป็นไหมครับ
ไม่ไปครับ
เล่นเป็นเหรอ เอาพันก่อนแล้วกันนะ ลองดูว่ามันจะ วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ป่ะ ป๊าป๊าก็เล่นไม่เป็นนะเนี่ย ลองดูอึ๊บ อึ๊บโอ้โหเก่งมากเลยครับหมุนติ้ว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 
หมุนอย่างนี้ก่อนนะคะ
ครับ โอ้วันนี้ฟูจิมีของเล่นเยอะแยะเลยอ่ะ ก็คือมาขายของให้ป๊าป๊าใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วต้องเอาคืนไหมเนี่ยพอตอนเย็น ตอนเย็นเอาคืนไหมเนี่ยถ้าขายหมดแล้วเนี่ยให้ ให้ป๊าป๊าจริงๆเลยปะหรือว่า น้องฟูจิจะเอาคืนครับเนี่ย
คืน
เอาคืน เอาทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้จะขาย
เอาพรุ่งนี้จะขายไหม วันนี้คือขายปลอมๆก่อนเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
พรุ่งนี้หยุดไหม
พรุ่งนี้ไม่หยุดพรุ่งนี้ไปโรงเรียนครับ
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยววันหยุดเราค่อยเล่นกันใหม่นะ
โอเคครับ
วันนี้พอยัง วันนี้พอยังครับ
ยังครับ
ยังไม่พออีกเหรอ โอ้ยระวังระวัง
จะดู
<laughs>
จะลุกไปนี้
อืม แล้วจริงๆก็อยากได้นะหลายอย่างอยากได้รถ รถอะไรนะที่มันเป็นคล้ายๆกับรถเกี่ยวข้าวหรือรถเกี่ยวข้าวโพดอะไรสักอย่างนี่แหละไม่รู้มีหรือเปล่านะ
นี่ เพื่อน
ฮะ มีอีกเหรอ อันนี้กี่บาทเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลูกเกี่ยวข้าวโพดนี่ครับ
อ๋อเท่าไหร่ครับ
นี่
อ๋อนี่ฟันด้วยไหนแต่ว่าเหมือนไอ้นั่นจะหายนะ ลดราคาได้ไหมครับเนี่ย ลดได้ไหม
No.
ลดได้ไหม เท่าไหร่เอาหยิบตังค์ไปเองเลยเหรอ <laughs> หยิบตังค์ไปเองเลยเหรอ นี่มันคือตังค์พ่อค้านะ
อยู่เองได้
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ตังค์ลูกค้า แต่ว่าพ่อค้ามันหยิบเอาเลยเหรอ โอเคพอเปล่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันเดียวนั่นแหละ
ฮะ
อันเดียวนั่นแหละ
อันเดียว โอเค
ปิดลาแล้ว
ราคาเท่าไหร่
ปิดลาแล้ว
สิบล้านแล้วปิดร้านแล้ว โอเคงั้นแค่นี้แหละสวัสดีท่านผู้ชมก่อนบายบี บายบายก่อนบายบายก่อนบายบายครับสวัสดีครับ